สวัสดีนะคะพบกับแม่ควานพลายมอสเช่นเคยนะคะวันนี้ มาตัดหญ้าให้พี่มอสค่ะวันนี้เรามีลูกชายนะคะมาช่วยตัดหญ้าลูกชายแม่มอสก็ไม่ใช่เด็กค่ะใหญ่และโตแล้วค่ะ อายุ20กว่าแล้วค่ะ แต่เขาไม่เคยสัมผัสกับช้างนะคะตั้งแต่เล็กๆค่ะเขาก็เลยกลัว ตอนนี้แม่ควานก็กำลังฝึกนะคะหัดให้เขามาช่วยตัดหญ้าโยนหญ้าพี่มอสเย็นๆเดี๋ยวแม่ควานก็จะพาให้น้องนะคะกวาดอึพี่มอสก่อนให้เขาคุ้นเคยกับพี่มอสนะคะในอนาคต เราต้องให้เขาเลี้ยงพี่มอสนะคะนี่กำลังฝึกฝนค่ะกำลัง ช่วยพูดนะคะให้เขามาเลี้ยงพี่มอสเพราะว่าเขาไม่เคยเลี้ยงนะคะตั้งแต่เด็กเลย เขาไม่เคยสัมผัสกับช้างค่ะเขาก็เลยเกิดความกลัว เดี๋ยวไปตัดหญ้าให้พี่มอสก่อนนะคะเดี๋ยวเรา จะพาลูกชายนะคะพยายามนะคะเข้าใกล้พี่มอส ก็บอกเขาประจำค่ะว่า เรามีพี่มดเรามีช้าง ลูกเป็นผู้ชายลูกก็ต้องเลี้ยงพี่มด เขาบอกว่าเขากลัวนะคะเขากลัว ตอนนี้ก็ให้พยายามนะคะตัดหญ้าก่อน เดี๋ยวก็จะค่อยๆนะคะเข้าไปจับพี่มดดู พี่มดเป็นช้างน่ารักค่ะคงไม่ เป็นอะไรมากค่ะนี่
มันเอาโยนให้กินบ่อยๆบ่อยๆ
โยนให้กินบ่อยๆมันก็ชินแล้วนี่พี่มดนี่ เวลาเข้ามาหาพี่มดก็โยนหญ้าโยนอะไรให้มันทิ้น
ให้มันกินเรื่อยๆเลยจำเลย เคยโดนแต่ใช้เราไปโดนแต่ลงพ่อเลย
เอา มาเก็บลูกเก็บ ออกไปทางโน้นหันไปลูกหันไปเร็วเอานิ่งเอาเก็บเลย เอานิ่ง นี่เรากำลังฝึกหัดให้ลูกชายเข้าเก็บอึพี่มดค่ะแม่ควานก็ ถือไม้สอยมะม่วงรอค่ะนี่พี่มดน่ารักหันหลังเฉยเลย วันนี้มืดหน่อยค่ะวันนี้มาตัดหญ้ามืด เอาลูกนิ่งเลยนิ่งนิ่งดิ้งนิ่ง นี่ค่ะพี่มดของเรานิ่ง นู่นค่ะหัดให้ลูกชายเขาเข้าเก็บอึพี่มด แม่แดงก็แม่ควานนั่งยืนนะคะ ถือไม้สอยมะม่วง พี่มดก็เฉยค่ะนี่พี่มดของเรา เก็บไปเถอะไม่เป็นไรหรอกพี่มดเขาน่ารักเขารู้ดี เอานิ่งลูกนิ่ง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 เก็บอึให้ กวาดไปกวาดออกไป นี่ค่ะไม้สอยมะม่วง <laughs> พอแล้วลูกพอแล้ว แค่นั้นก่อน หันมาแล้วดูพี่มดเก็บเสร็จพี่มดหันหน้ามาเลยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วไม่ต้องกลัวไม้สอยมะม่วง ไม้สอยมะม่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรพี่มดหรอก แค่มายืนเฝ้าให้ ทีมเขาเก็บอึให้ หอบหญ้าให้เขาเลย หอบหญ้าให้พี่มอส เยอะอยู่หอบไปเลย เรียกเขาด้วยเวลาให้หญ้าเขา นี่ฝึกค่ะฝึกลูกชาย ให้เขาหัดเข้าเก็บอึโยนหญ้าเรียกเขาด้วยพี่มอส เอาหญ้ามอสเอา นั่นเห็นไหมได้ยินแต่เสียงผู้ชายเขาก็กลัวแล้วพี่มอสนั่นน่ะ เอานิ่ง มาลูกมาเอาอีกเอาอีก หอบให้อีก กลางคืนกินเยอะ วันนี้เขาก็มาช่วยตัดหญ้าให้ค่ะนี่ หัดเข้าเก็บอึ2 วันแล้วค่ะ เดนานั่งเฮานิ่ง
เอานี่
เฮานิ่ง นั่นแหละ จำทีนั่นนั่น เดี๋ยววันหลังมาก็หอบหญ้าให้เขากินมาตอนไหนก็ให้เขากินตอนนั้นเขาจะได้จำเราได้ นี่นะคะวันนี้ก็ เสร็จสิ้นนะคะภารกิจกับนะคะฝึกให้ลูกชายเข้าเก็บอึให้พี่มดนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ